เริ่มเล่นต่อครับดูจากซ้ายไปขวาในชุดสีแดงครับ แล้วยืนตั้งท่าจะยิงไกลเลยครับแล้วน้องนิว ยิงโค้งๆลูกนี้ไปติดกำแพงครับได้เป็นลูกทุ่มเข้ามาครับของด้านน้องนิว พุ่งมาตรงกลางเก็บบอลลงบอล เป็นของทางด้านเดวินได้ทุ่มครับ ทุ่มมาสั้นๆที่แชมป์ แชมป์ให้ข้ามฝั่งไปที่อ่อน อ่อน จ่ายยัดเข้ากลางมาที่หมายเลขเจ็ดคืนกลับมาหมายเลขห้ายิงลูกนี้ก็ ไปโดนผู้รักษาประตูปัดออกหลังไม่ได้ครับเป็นลูกเตะมุมเข้ามาครับของด้านเดวิน ปอดปล่อยมาให้ทั้งแชมป์แชมป์ลองยิงยัดยัดลูกนี้ผู้รักษาประตูก็ปัดไม่ได้จังหวะสองยังเป็นของเดวินครับให้มากัดยิงลูกนี้ก็แรงข้ามคานออกหลังไปเลยครับ โอ้โหนี่ครับเริ่มเกมมานี่ก็บุกเข้าใส่ก่อนเลยครับทางด้านเดวิน โยนยาวๆขึ้นมาแชมป์ดักไว้ได้บอลจังหวะสองเป็นของเดวินครับแบ็ค ให้มาทางด้านขวาที่อ่อน อ่อน จ่ายให้ปอนเบิ้ลเร็วมาให้แม็กครับปอนอีกครั้งหนึ่ง ไหลมาขวาที่อ่อนอ่อนชิปมาให้นั้นปอนแตะหลบไปแล้วลูกนี้ บอล โดนสกัดแล้วเข้ามือผู้รักษาประตูครับ เอาแล้วยังไงครับ โอ้เบอร์แปดของทางด้าน น้องนิวมีอาการบาดเจ็บครับ เบอร์แปดมีอาการบาดเจ็บแล้วเปลี่ยนตัวเลยครับนี่ครับทุ่มคืนให้ครับขอเสียงตบมือหน่อยครับนี่ครับสปิริตนักกีฬาครับ ทางด้านปอนครับ โอ้ไปทำฟาวล์ครับทางด้านน้องนิวครับนี่ครับ สปิริตนักกีฬาที่ที่ดีครับทำฟาวล์ก็ขอโทษขอโพยกันไปครับ หนักเบากันในเกมครับสุดท้ายก็เป็นเพื่อนกันครับ ทุ่มเข้ามาครับเดวิด ให้มาลูกนี้ก็ไม่ดีครับ เสียทุ่มให้กับทางด้านน้องนิว มาง่ายๆหมายเลขที่แปดปั๊มบอลกันยังได้ครับที่แปดแต่ลอดวางขามาบอลเป็นของทางเดวินบอลบอล เสียบอลให้กับทางด้านน้องนิว ไหลมาที่หมายเลขสองจับบอลไม่อยู่ครับแต่ว่าแชมป์แชมป์ยังไงครับยังได้ครับเดวินมาที่ปอนจ่ายมาตรงกลางหมายเลขเจ็ดย้ำไปจังหวะนี้ก็โดนสกัดทิ้งออกข้างไป เป็นลูกทุ่มครับของทางด้านเดวิน น้องนิว ให้มาทางฝั่งซ้ายโอ้เดวินแย่งไม่ได้ครับ ตรงกลางที่แชมป์ยืนมาขวา แชมป์อีกครั้งหนึ่ง เป็นหมายเลขเจ็ดยิงลูกนี้บอล ยังไม่ออกครับเอาแล้วออกไปแล้วครับ คุณศิลป์ว่าออกไปแล้วครับเป็นลูกตั้งแต่อยู่หน้าปากประตูขึ้นมาครับของทางด้านน้องนิว โยนยาวๆขึ้นมาเอาแชมป์ สกัดมาอย่างได้อยู่ที่ทางด้านอ่อนครับปั๊มบอลจังหวะนี้อย่างได้ทุ่มครับทางด้านเดวิน เอาจังหวะนี้บอลเลยไปถึงผู้รักษาประตู ผู้รักษาประตูน้องนิวได้บอลแล้วคว้างยาวๆขึ้นมาแชมป์ดักบอลได้แล้วครับผู้นี้ต้องบอกว่าแชมป์นี่ก็ค่อนข้างโดดเด่นครับในการสกัดบอลครับ ให้มาทางซ้ายก็ไม่ทันเลยครับ เอาครับให้มาทางขวาครับ น้องนิว เอาแล้วไปจ่ายลูกนี้นี่เกือบโดนแย่งไปได้ครับจากได้ทุ่มครับน้องนิว โอ้โหถึงมาตรงกลางสวยครับหมายเลขสิบเอ็ดให้มาทางซ้ายหมายเลขยี่สิบสอง เปิดมาฝั่งซ้ายอีกครั้งหนึ่ง อยากได้อยู่หมายเลขยี่สิบสองครับเข้ากลางหมายเลขสิบสองโดนปั๊มจังหวะนี้ เอ่อน้องครับอย่าไปอยู่ในหลังสนามครับ ระวังลูกบอลด้วยครับ ให้มาลูกนี้แม็กได้บอลแล้วแม็กมองหาเพื่อนไหลมาทางขวาบอลบอลจะไปเองลูกนี้ไม่ผ่านนะท่าน หมายเลขสิบเอ็ดของน้องนิวครับให้มาที่หมายเลขสิบแทงมาลูกนี้ก็เป็นบอลของเดวินครับกัสให้มาที่อ่อน อ่อนดึงบอลหลบมา ให้มาที่กัสง่ายๆกัสไปช้าครับบอลจังหวะสอง แชมป์ยังมารองไว้นะครับจ้าแชมป์ แชมป์จ่ายบอลมาอ่อนเอาตัวบ้าง บอลเป็นของน้องนิวครับชิปมาง่ายๆที่ หมายเลขสิบดึงบอลจะแต่ลอดขาไม่ผ่านนะเดวินครับเข้ากลางมาจังหวะนี้ก็เป็นลูกของทางด้านน้องนิว เอาครับคุณหนึ่งอีกแล้วครับทุ่มมาครับ แล้วก็เดวิดครับ ให้มาง่ายๆที่แชมป์ แชมป์คืนมาให้ทางด้านกัส เปลี่ยนมาขวาให้อ่อนครับ โอ้นี่ครึ่งหลัง น้องเออในด้านเดวิดก็ยังบุกเข้าใส่ครับเอาแล้วปาดมาสองสองลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหแล้วเป็นสาม assist ของทางด้านอ่อนครับโอ้นี่นี่เขา ลงมาเพื่อเป็นตัว assist ครับแล้วเป็นแม็กอีกแล้วครับยิงลูกที่สองเข้าไปครับ โอ้โหนี่ครับรออยู่เสาสองครับอ่อนนี่เห็นเพื่อนว่างก็ แทงให้ทันทีครับแล้วแปะง่ายๆเข้าไปครับ สามศูนย์ ครับเดวิน ได้อีกหนึ่งลูกในครึ่งหลังครับ เอาแล้วเดวิน ได้บอลมาปอดปอดวันแรกลูกนี้โอ้โหช่างไม่ได้ประตูครับ ผู้ออกซ้ายออกขวาก็ได้ครับแต่ว่ายิงไปตรงตัวผู้รักษาประตูเองครับนั่นปอนครับ โอ้โหนี่ครับ กัสได้บอลมาให้มาทางขวา เบิร์นเข้ากลางให้แม็กไม่ผ่านครับเป็นบอลของด้านน้องนิว เอาแล้วลูกนี้ตามบอลสั้นปอนเอาบอลไม่ได้ ปอนยังไงครับคึงอยู่เพื่อนรอแล้วปอนทำเองปอนไหลมาให้แม็กแม็กแปรลูกนี้ยังติดกองหลังครับได้ลูกเตะมุมเข้ามาครับ เอาครับเตะมุมเข้ามาครับของด้านเดวิด ยิงยัดลูกนี้ไปทำตุกปัดไม่ได้แล้วสกัดขึ้นมาบอลเป็นของด้านน้องนิวแล้วจะได้สวนกลับมาหมายเลขที่สิบสองที่สิบสองจ่ายไปติดทางด้านปอนครับของเดวิด ปอนไขกลับแล้วเปลี่ยนมาทางซ้ายที่ ปอปอยิงด้วยซ้ายลูกนี้ก็ไม่เข้ากรอบครับ เสิร์ฟยาวๆก็ไม่ดีครับของน้องนิวครับ โอ้ ส่งสกัดไว้ได้แล้วเป็นลูก เตะมุมครับ บอลยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห ต้องบอกว่ามีตัวหลอกอยู่หน้าประตูครับปล่อยบอลลอดหว่างขาเข้าไปครับและเป็นเครดิตของท่านปอนครับ สี่ศูนย์ ครับได้อีกหนึ่งประตูครับและเดวินครับ ผู้ยิงลูกนี้นี่เข้าข้อดีๆครับท่านปอนครับ โอ้ต้องบอกว่า เดอะวินนี่ยังไม่เผาเกมบุกเลยครับ มาที่ทางด้านปอนครับ ปาดมาซ้ายที่ปอให้มาแชมป์ลูกนี้ก็โดนสกัดเอาได้สวนกลับครับมาที่หมายเลขยี่สิบแปดแต่ด้วยความเร็วจังหวะนี้บอล ทวนกับทางด้านกัส ยังไปได้ครับมาที่หมายเลขสิบสามแล้วบอลมาหมายเลขยี่สิบสองยิงลูกนี้ก็ออกหลังไปเอง เอาบอลออกข้างครับ เป็นตัวครับ โอ้ต้องบอกว่าแฟนรายการสปอนเซอร์ของเราครับต้องขอขอบคุณครับสปอนเซอร์ครับแล้วก็ ผู้สนับสนุนสำคัญเลยครับบริษัทครับ Midfield ครับจำกัดครับ หรือว่า Midfield จำกัดครับ ซึ่งเป็นบริษัทที่รับ ทำ สนามบอลครับทั้งหญ้าจริงและหญ้าเทียมครับ ใครที่สนใจครับทำสวนหรือว่าจัดตกแต่งสวนครับ เชิญใช้บริการได้ครับ ต้องบอกว่างานมีคุณภาพครับโดยช่างมืออาชีพครับ เดวินยิงลูกนี้ก็ ไหวตรงกรอบครับนั่นบอก บอลเป็นของทางด้านน้องนิวครับ ไปมาที่หมายเลขสิบสาม สิบสาม เบิร์นมาจังหวะนี้ยังโดนดักไว้ได้ เป็นลูกทุ่มของน้องนิวอีกครั้งหนึ่งทางฝั่งขวา ที่แปดให้มาที่สิบเจ็ดปั๊มบอลกันอยู่บอลยังไม่ออกครับ แล้วปอไปทำฟาวล์ครับ ฟรีคิกในแดนคู่ต่อสู้นี่ฟังเสียงนกหวีดเพียงอย่างเดียวนะครับฟรีคิกแดนคู่ต่อสู้นี่ฟังเสียงนกหวีดเพียงอย่างเดียว ปั่นลูกนี้ก็ไม่เข้ากรอบ เปลี่ยนตัวครับเปลี่ยนตัวคณะเดอะวินจะเปลี่ยนตัวครับ เอาครับ ลูกนี้นี่มาที่แชมป์ ให้มาที่ป่อเข้ากลางที่แม็กครับ ให้มาที่สาย โอ้นี่ครับ เดวินนี่วันนี้มาดีจริงๆครับ พอขึ้นไปครับให้มาตรงกลางแม็กมีพื้นที่ครับแม็กหลบไปหนึ่งเข้าซ้ายยิงลูกนี้ผู้รักษาประตูยังปัดไว้ได้ครับ โอ้โหนี่ครับผู้รักษาประตูนี่พุ่งปัดสุดมือเลยครับ เสียแค่ลูกเตะมุมครับ ให้มาแม็กยิงลูกนี้เรียบร้อยครับแล้วเป็นแฮตทริกของทางด้านแม็กครับโอ้โห ยิงคนเดียวสามลูกครับทางด้านแม็ก โอ้นี่โดดเด่นจริงๆครับ วันนี้นี่ต้องบอกว่าเป็นทางด้านแม็กครับแย่ง man of the match กันทางด้านอ่อนครับซึ่งทางด้านอ่อนนี่ออกไปแล้วครับสงสัย man of the match นี่ต้องให้ทางด้านแม็กครับซึ่งยิงคนเดียวสามประตูครับ ให้มาง่ายๆครับน้องนิว จะได้คืนสักประตูหรือเปล่าครับน้องนิว ยังพอมีเวลาครับ มาที่หมายเลขสามเข้ากลางมาสวยเปลี่ยนมาทางซ้ายที่หมายเลขยี่สิบสอง ยี่สิบสองดึงบอลรอเพื่อน ตอกส้นแล้วจะจ่ายย้ำอีกทีเสร็จทางด้านเดวินครับอ่อนนะไอ้นั่นสายก็ให้มาที่รันต่อดึงหลบแล้วจ่ายมาแม็กยิงลูกนี้เรียบร้อยครับสี่ประตูไอ้เป็นทางด้านหกประตูต่อศูนย์ครับแล้วแม็กครับยิงคนเดียวสี่ประตูครับโอ้โหยิงลูกนี้ต้องบอกว่าเด็ดขาดดีทีเดียวครับ โอ้ยิงคนเดียวสี่เม็ดเลยครับทางด้านแม็กครับ ยิงลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบครับทางด้านน้องนิว ทุ่มมาพลิกไปลูกนี้นิ่มเอาแล้ว เอานิ่มเล่นเองเลยครับ สวมบทผู้รักษาประตูตัวรุกครับ เอาแล้วตัดบอลได้บอลมาอยู่ที่ด้านโต๊ะโต๊ะลองยิงลูกนี้ก็ไป ทัดบอลครับเป็นลูกเตะมุมของแนนเดวิน ไหลมาสายปั๊มบอลกันเป็นบอลของด้านน้องนิวครับ ให้มาตรงกลางที่หมายเลขสิบสาม สิบสามเลี้ยงขึ้นมาจ่ายลอดหว่างขาบอลเป็นของเดวินครับปอปอปอทำบอลลั่นเองบอลยังมาเข้าทางสายก้มแล้วใส่ลูกนี้ก็ข้ามคานออกหลัง เปลี่ยนบอลเลยครับ
ได้แล้วได้แล้ว
เอาครับเปลี่ยนตัวครับเอากันลงมาแทนครับ เล่นเลยครับ ให้มาอ้าวไม่ดีครับบอลเข้าทางโต๊ดลองยิงลูกนี้ก็บดออกหลังไปอีกครับ เปลี่ยนบอลแล้วครับผู้รักษาประตูครับไม่ต้องเก็บก็ได้ครับนี่ครับบอลมาแล้วครับขอบคุณมากครับ เล่นเร็วมาเผิดไม่แม่นนี่ครับโอ้โห สายกระดกมาลูกนี้ก็แรงเกินไปครับเสียทุ่มให้กับทางด้านน้องนิว ทุ่มมาที่หมายเลขยี่สิบสองปั๊มบอลกันแล้วสายพลิกลูกนี้ไปฟาวครับน้องนิวครับ แล้วลูกนี้นี่แชมป์จะเป็นคนเล่นลูกฟรีคิกครับ
ปิดใช่ไหม เฮ้ยดีนะน้องทำให้ดีนะ
ฟาวครับโอ้โหนี่ครับไปเข้าช้าครับทางด้านน้องนิวครับหมายเลขยี่สิบสองครับ ยิงลูกนี้ไม่ติดกำแพงจังหวะสองยิงซ้ำอีกทีจุดพูออกไกลๆเลยครับโอ้โห เสียทุ่มให้กับทางด้านน้องนิวครับ เล่นมาสั้นๆให้มาที่หมายเลขที่สิบแปดเอาจ่ายไม่ผ่านทางด้านเดวินครับ การดึงหลบมาสวย คืนกลับมาที่ปอ ปอให้ไปง่ายๆที่นั่นแชมป์ แชมป์เข้ากลางมาที่กัสไม่ดีครับเป็นบอลของด้านน้องนิวแต่ว่าจ่ายเสียเองอีกครับโอ้โหทางด้านน้องนิวครับ ให้มาตรงกลางครับ เดวินลงยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้แล้วเป็นทางด้านกัสครับหมายเลขสิบสี่ครับยิงเข้าไปครับ โอ้โหได้อีกหนึ่งลูกครับ โอ้ต้องบอกว่าวันนี้นี่ ถามอะไรก็ดีไม่เหมือนเดวินครับโอ้ เล่นได้ดีจริงๆครับแมตช์นี้โตนสกัด ให้มาปอ มาทางขวาครับ เอามาตรงกลางครับให้มาที่ปอหมายเลขสิบฝั่งซ้าย ปอเข้ามาที่สายสายม้วนหลบมาสวยคืนกลับมาที่ปอก้มแล้ว มองเพื่อน ให้มาทางขวาที่โต๊ด โต๊ดจ่ายยัดมาที่สาย ให้คืนกลับมาแชมป์แชมป์ดึงบอลแล้วยังไงครับแชมป์ยังจะไปครับแชมป์ เปิดยัดมาลูกนี้ดังได้เป็นลูกเตะมุมครับเดวิด แชมป์ยิงยัดเลยครับลูกนี้โอ้โห ไทยคอครับโอ้โหกะจะเอาไซก้อยเข้าไปเลยครับ ขาหนาเส้นขึ้นมาครับทางด้านน้องนิว บอลยังได้ครับหมายเลขยี่สิบแปดปั๊มบอลกัน ปั๊มลูกนี้เป็นบอลของท่านเดวิดครับ โยนยาวๆขึ้นมายี่สิบแปดปั๊มบอลกัน ให้มาง่ายๆน้องนิวปั๊มอีกแล้วจังหวะนี้ยังทันครับกัส กัสสับหลอกไปพื้นที่แคบ ยังแตะหลบมาได้กัสลองยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ หมดเวลามาพอสมควร กันใหม่ครับน้องนิว ให้ยัดมาลูกนี้แล้วก็เป็น action สุดท้ายครับ หมดเวลาการแข่งขันครับเป็นทางด้านเดวินครับเอาชนะน้องนิวได้เจ็ดประตูต่อศูนย์ครับ man of the match ประจำวันนี้เป็นทางด้านแม็กครับของทางด้านเดวินครับแม็กของเดวินครับได้ได้ man of the match ครับ อ๋อวันนี้เล่นดีครับแต่ว่าคุณไม่ได้ครับคุณแชมป์ครับ เป็นทางด้านแม็กครับได้ man of the match ไปครับ ต้องบอกว่าเป็นแมตช์แรกครับต้องมีการปรับตัวกันเล็กน้อยครับไม่เป็นไรครับ ยังมีโอกาสแก้ตัวในแมตช์ต่อๆไปครับทางด้านน้องนิวครับ